นี่พี่น้องดูนะครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงของเรานะ โอ้โห น่ารักมาก ผมเห็นแล้วแบบซาบซึ้งมาก น้ำตาซึมเลย เห็นไหมฮะ นี่คือคนที่เขารักในเมืองไทยนะครับ เป็นพันธมิตรที่ดีนะครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยง ไม่เคยลืมบุญคุณ ทุกครั้งที่จัดงานหรือมีประเพณี เขาจะเทิดทูนพระบรมฉายาลักษณ์ตลอด ธงชาติไทยนำหน้าตลอด น่ารักมาก ผมซาบซึ้งมาก
นี่ครับทุกคน คลิปนี้ฮะ ชาวกะเหรี่ยงทำถึงมากครับ ทำความเคารพพระพันปีหลวงของไทยนะครับ ดูความที่เขาให้ความเคารพของเขานะ สุดยอดมาก แต่ตอนนี้เรียกกะเหรี่ยงไม่ได้แล้วนะ ก็ได้ก่อตั้งประเทศอย่างเป็นทางการแล้ว ก็คือประเทศกอทูเลนั่นเองนะ ก็สดๆ ร้อนๆ เลยครับ ก็ยินดีด้วยครับผม ก็ถือว่าชาวกะเหรี่ยงก็
ดูเหมือนว่าจู่ๆ การประกาศตั้งประเทศใหม่ใกล้ๆ กับประเทศไทยนะคะ ของกลุ่มกะเหรี่ยง ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมา ตั้งสาธารณรัฐกอทูเลแยกออกมาจากทางการเมียนมา จะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลน่าสนใจออกมาอีกเยอะมาก ว่าทำไมประเทศนี้อาจจะไม่ได้รับการรับรอง สาธารณรัฐกอทูเลเพิ่งมีการประกาศตัวเป็นอิสรภาพเมื่อวานนี้นะคะ พื้นที่เนี่ยอยู่ติดกับฝั่งตะวันตกของไทยเลย ห่างจากชายแดนของไทยไม่กี่ก้าวเท่านั้นเอง ตรงข้ามอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทะเลซึ่งสามารถออกสู่อ่าวเบงกอลได้ แต่ว่าจริงๆ แล้วนี่อาจเป็นเพียงแค่เรื่องของการประกาศเชิงสัญลักษณ์ หรือว่าเป็นเกมการเมืองเท่านั้นเองค่ะ คำถามแรกนะคะที่มีการวิเคราะห์กันก็คือเรื่องของการรับรองจากนานาประเทศ การจะตั้งประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยต้องได้รับการรับรองจากนานาชาติ และที่สำคัญคือท่าทีของรัฐบาลเมียนมา ซึ่งไม่น่าจะยอมง่ายๆ หรือแม้กระทั่งกลุ่มกะเหรี่ยงด้วยกันเองนะคะ ที่ระบุว่าสาธารณรัฐกอทูเลเนี่ยเป็นเพียงเรื่องของการประกาศแบบรัฐซ้อนรัฐ คือพื้นที่ของเขามีไม่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็มีคนอยู่เพียงแค่กลุ่มเล็กๆ ไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นเอง ถึงขั้นมีการวิเคราะห์กันว่านี่เป็นเพียงการประกาศเพื่อเรียกร้องเงินช่วยเหลือจากนานาชาติค่ะ น้องเอาข้อมูลนะคะจากคุณภาสกรนะคะ ซึ่งเป็นนักข่าวสำนักข่าวชายขอบที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดจริงๆ ก็มีการออกมาอธิบายว่าทำไมการก่อตั้งสาธารณรัฐกอทูเลเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้ง่ายๆ อย่างที่มีการประกาศเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการออกมานะคะ ถึงขั้นมีการบอกว่าตั้งเป็นคณะรัฐมนตรีแล้วก็ประธานาธิบดีออกมาแล้วด้วย ระบุแบบนี้นะคะ ข้อ 1 คือกองกำลังของกะเหรี่ยงกอทูเลเนี่ยมีทหารอยู่เพียงไม่กี่ร้อยคน 2 พื้นที่เคลื่อนไหวของกอทูเลมีเพียงไม่กี่จุดในรัฐกะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งเป็นชายแดนของพื้นที่ประเทศไทย ก็คืออยู่ที่เขาปลาน้อย ตรงข้ามบ้องตี้ไซโย ตรงข้ามมูดองด่านสิขอ แล้วก็บริเวณเนิน 419 491 ขออภัย ตรงข้ามชุมพร แล้วก็ค่ายอุแกรคี อยู่ตรงข้ามบ้านหนองหลวง อำเภออุ้มผาง ทั้งหมดเป็นพื้นที่ซ้อนทับกับกะเหรี่ยง KNU อีกทีหนึ่ง คือซ้อนกันอีกทีหนึ่ง กองกำลังของกอทูเลนะคะ ไม่มีโครงสร้างปกครองที่ชัดเจน ขึ้นอยู่กับตัวผู้นำคือเนอดาเมียเป็นหลัก แตกต่างจากกะเหรี่ยง KNU ที่มีโครงสร้างค่อนข้างชัดเจนทั้งการเมืองแล้วก็ฝ่ายทหารด้วย ตัวของผู้นำที่ชื่อว่าเนอดาเมียออกจากกะเหรี่ยง KNU เนื่องจากถูกตั้งกรรมการสอบกรณีสังหารหมู่ชาวพม่า 25 คนเมื่อปี 64 และจัดตั้งกะเหรี่ยงกอทูเลขึ้นมา โดยได้รับทุนจากต่างประเทศ ตัวของเนอดาเมียเนี่ยเคยเรียนที่สหรัฐนะคะ จึงสามารถใช้ภาษาอังกฤษคล่อง และรู้จักกับต่างชาติจำนวนมาก ขณะเดียวกันเขามีบัตรประชาชนไทยและสามารถพูดไทยได้ชัดเจน ทำให้เขาสามารถระดมทุนได้ค่อนข้างมาก การที่เนอดาเมียประโคมข่าวเรื่องของการยกตัวเองเป็นประธานาธิบดี และสถาปนารัฐกอทูเลขึ้นมา เป็นเพียงการสร้างข่าวเพื่อเรียกผู้สนับสนุนเท่านั้นเอง ง่ายๆ คือเรียกเงิน ตัวของคุณภาสกรก็อธิบายเพิ่มเติมว่าเด็กเกเรคนหนึ่งถูกไล่ออกจากบ้าน เพียงแต่มีพ่อเคยเป็นผู้นำของ KNU จึงได้รับความเกรงใจจากคนกะเหรี่ยง แต่ในสนามการต่อสู้เขาและกองกำลังของเขาแทบไม่มีราคา เพียงแต่ใช้ศักยภาพด้านการสื่อสารเป็นตัวนำ แล้วก็ระบุนะคะว่าการปั่นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนี้ได้ผลสะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอของสื่อด้วย เพราะข่าวที่ออกมาส่วนใหญ่เป็นการก๊อปปี้หรือส่งต่อกันเป็นทอดๆ ที่สำคัญคือการขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกองกำลังติดอาวุธชายแดนด้านตะวันตก แถมยังขาดการตรวจสอบจากผู้รู้ด้วย สถานการณ์ชายแดนด้านตะวันตกนะคะ มีความล่อแหลมอย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องของภัยความมั่นคงของชาติหลายประการ ก็เป็นข้อคิดเห็นน่าสนใจนะคะ จากสื่อที่เขาติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด น่าสนใจนะคะ เรื่องนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องเองก็ติดตามนำเสนอข่าวตามที่มีการประกาศออกมานะคะ จากกองกำลังของกะเหรี่ยงกอทูเลนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปทิ้งท้ายเอาไว้ในคลิปที่แล้วเหมือนกันว่าต้องรอดูท่าทีจากทั้งเมียนมาแล้วก็นานาชาติว่าจะออกมา take action กับเรื่องนี้อย่างไร เพราะว่าการตั้งประเทศประเทศหนึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะดูข่าวนี้แล้วมีความเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกัน ฝากกดติดตามไว้ด้วย มีความคืบหน้าอะไรน้องเอามาเล่าให้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกๆ คนเลยเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ Channel จ้า พี่ๆ คะ ขออภัยนำเด้อ อาจจะมีแสงสะท้อนนิดหน่อยเนาะ พี่ๆ ดูคลิปรู้สึกยังไงบ้างคะ ถ้าใครรู้สึกยังไงก็เข้าคอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนตัวหนูแล้ว หนูรู้สึกว่ากะเหรี่ยงค่ะ น่ารักมากๆ ค่ะพี่ๆ เพราะว่าหนูเคยแบบคบเพื่อนกะเหรี่ยงค่ะ หนึ่งคน เคยแบบรู้จักทำงานด้วยกัน คือเขาน่ารักจริงๆ นะคะพี่ๆ พูดภาษาไทยแบบน่ารักด้วยค่ะ แล้วก็แบบมีอะไรก็ให้กินแบบไม่ขี้เหนียวเลยนะ บ่ขี้ถี่เลย เว้าภาษาบ้านๆ ก็คือ เขาบ่ขี้ถี่เฮาเลย มีหยังก็อยากให้กินนำจังซี้นะ อุ๊ย เขาน่ารักค่ะ น่ารักจริงๆ นะคะ แล้วก็เขาก็ใช้ชีวิตในประเทศไทยนี่แหละค่ะ ทำงานในไทยเนาะ เขาบอกว่าประเทศเขาแบบ ก็น่าอยู่นะ แบบแถวแบบมีภูเขาอะไรประมาณนี้นะ ประเทศเขาเนาะ ก็แบบ เป็นประเทศที่เล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็ได้ ก่อตั้งแล้วเนาะ กองทูเด ก็เป็นประเทศที่เล็กๆ นะคะ แต่หนูอึ้งในความที่กะเหรี่ยงคือรักแผ่นดินไทยมากๆ แล้วก็ให้เกียรติพระเจ้าอยู่หัว คือเทิดทูนพระเจ้าอยู่หัว คือแบบ เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมากๆ ต่อประเทศไทยค่ะ นี่แหละค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทั่วโลกถึงรักพระองค์ แล้วก็รักแผ่นดินไทยมากๆ เลย พี่ๆ คะ เห็นคลิปไหมคะ คือเขายกรูปเนาะ ก็แบบให้เกียรตินะคะ พี่ๆ เขาก็ไม่เคยทำแบบ เอาเงิน หรือว่าเอารูปเอาธงชาติมาเหยียบเลยนะ ไม่เคยเห็นค่ะพี่ๆ เห็นประเทศแรกก็คือนี่แหละ ประเทศเขมรที่เอามาซ้ำเติม ที่เอามาเหยียบให้คนไทยเห็น ก็มีแต่ประเทศนี้แหละค่ะ ที่กล้าทำได้ลงคอนะคะ อย่างประเทศอื่นที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยเห็นนะ เอาจริงๆ ถึงจะมีสงครามอะไรเขาก็ไม่เคยเหยียบอะไรขนาดนี้ นอกจากประเทศเขมรเนี่ยทำกับประเทศไทยเนี่ย เยอะมากๆ ค่ะพี่ๆ มันมีทุกคลิปทุกอะไร อย่างที่ ผู้ใหญ่ก็ทำแล้ว แม้กระทั่งสอนเด็กๆ ตัวเองอะให้เกียรติประเทศไทย เอาธงชาติไทยเนี่ยไปผูก ตรงที่ขา แล้วก็เอาธงชาติไทยอะไปผูกตรงที่รถ พี่ๆ คะ จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากดูไปดูคลิปเดียวที่อยู่ซ่องแดงนี่แหละค่ะ ได้นะคะ เดี๋ยวหนูทำให้ดูนะคะ คือเอา <laughs> อะไรนะ เอาธงชาติไทยเนี่ย เขาเรียกว่าเวรกรรมตามทันนะคะ เอาธงชาติไทยเนี่ยไปผูกใส่รถมอเตอร์ไซค์เนาะ ขับไปขับมามันธงมันพันอะนะ พี่ๆ ก็รถแบบพลิกเสียหลักไปเลย พี่ๆ สมน้ำหน้าแฮง เนาะ กรรมตามทันดีๆ แล้วย้อนมาดูฝั่งไทยนะ อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ย ฝั่งไทยก็ทำอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ค่ะ อ่ะ ให้ดูคลิปฝั่งไทยเลย มีไหม มีไหมคะ ไม่เคยเห็นคนไทยทำแบบนี้เลยนะ ไม่เคยเห็นคนไทยเอาเงินเขมรมาเหยียบ ไม่เคยเลย จะมีอีกคลิปหนึ่ง คนไทยที่เขาเห็นธงชาติของเขมรที่ไปปักรวมกันในหลายหลายประเทศเนาะ เขาถอดออกลงมา เขาไม่ได้เหยียบนะ เขาวางไว้เฉยๆ ม้วนแล้วก็เก็บ นี่คือเกียรติของคนไทย คือน้ำใจของคนไทย คือเขาแบบ เขาเรียกอะไรพี่ๆ เขาให้เกียรติทุกประเทศเลย แม้จะเริ่มสงครามกับคุณ มีสงครามกับคุณ คุณทำกับประเทศไทยร้ายขนาดไหน คนไทยเขายังไม่เหยียบย่ำธงชาติของคุณเลย แล้วคุณเนี่ยชอบเอาแบบธงชาติไทยเนี่ยไปเหยียบนะคะ อย่างเช่นที่แบบว่าไปขายข้าวญี่ปุ่นหรือเปล่า ต่างประเทศอย่างเงี้ย เอาธงชาติไปวางไว้ตรงพื้น ก่อนหน้านี้ก็มีลูกค้ากินประจำแหละ เกาหลีหรือญี่ปุ่นนี้ไม่แน่ใจค่ะพี่ๆ มันก็มีแบบต่างชาติเข้าไป เพราะว่ามีธงชาติไทยอยู่เนาะแปะที่ร้าน แต่พอสาวเขมรเนี่ยเอาธงชาติไทยนี่วางที่พื้นเนาะ ตอนนั้นข่าวดังมากๆ เลย พี่ๆ น่าจะรู้นะคะ ทำยังไงล่ะคะทีนี้ ร้องห่มร้องไห้ เพราะว่าไม่มีลูกค้าเข้าสักคน ต่างชาติเขารักประเทศไทย แล้วคุณเอาธงชาติเนี่ยมาแปะไว้ตรงที่พื้น แล้วต่างชาติเข้ามาเนี่ย เขาจะคิดยังไง คุณเกลียดประเทศไทย ฉันก็ไม่เข้าร้านคุณ เพราะต่างชาติเขารักเมืองไทย รักแผ่นดินไทย รักประเทศไทย นี่แหละค่ะ สิ่งแรกเลย แล้วมีแต่เพื่อนบ้านที่รักประเทศไทยมากๆ อย่างประเทศลาวนี่ก็ที่หนึ่งที่สุดแล้วค่ะพี่ๆ โอ้โห ประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่ทั่วโลกเอ็นดู เป็นประเทศที่เพื่อนบ้านน่ารักมากๆ มีประเทศเดียวค่ะ ก็คือเขมร ประเทศเขมรไม่ต้องการค่ะ แล้วคนไทยเขาไม่ต้องการประเทศเขมรอยู่แล้วเนาะ นะคะ เดือดร้อนจะเป็นจะตายก็ไม่ต้องเปิดด่าน ค่ะพี่ๆ อ่ะ แล้วพี่ๆ คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้คะ หนูว่ากะเหรี่ยงน่ารักมากๆ เลยค่ะพี่ๆ นะคะ เขาเทิดทูนพระองค์ แล้วก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะ แล้วก็เทิดทูนแบบให้เกียรติแผ่นดินไทยนะคะ นี่แหละค่ะพี่ๆ คือแบบสุดยอดมากๆ มีแต่คนรักประเทศไทยค่ะ แล้วพี่ๆ คิดเห็นยังไง อย่าลืมเข้าคอมเมนต์นะคะ ไปก่อนนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย